เชื่อไหมคะว่าครูทรายเป็นที่ปรึกษาให้หลายโครงการ แล้วทุกๆโครงการเลยมีปัญหาเรื่องนี้ก็คือเรื่องของรถกอล์ฟค่ะ มีปัญหาอย่างไรตัวอย่างเช่นรถกอล์ฟนะคะ ปกติเราก็จะสั่งมาเพื่อที่จะใช้ไว้ต้อนรับลูกค้า ไม่ให้ลูกค้าเดินไกลใช่ไหมคะ พาลูกค้าเยี่ยมชมโครงการอย่างสะดวกนะ คราวนี้ค่ะ ในส่วนของการปฏิบัติงานจริงนะ ก็จะมีหลายฝ่ายที่มาใช้รถกอล์ฟเหมือนกัน ตรงนี้นะเราจะต้องเอ่อคุยกันให้ชัดเจนภายในบริษัทภายในทีมหรือว่าไซต์งานนะคะ ว่ารถกอล์ฟตัวนี้จะต้องมีไว้เพื่อต้อนรับลูกค้า หากฝ่ายก่อสร้างหรือฝ่ายอื่นๆนำไปใช้งานจะต้องรีบเอากลับมาคืนนะคะ หรือถ้าจะให้ดีก็คือแยกกันไปเลย คือไม่ต้องใช้งานให้ใช้รถส่วนอื่นดีกว่านะ เพราะว่าถ้าลูกค้าเข้ามาเยี่ยมชมโครงการแล้ว แล้วเซลล์อะค่ะ ไม่มีรถกอล์ฟอยู่ณตอนนั้นนะคะ แล้วลูกค้าจะต้องยืนตากแดดรอ แดดร้อนๆอย่างนี้ค่ะ มันก็ทำให้ลูกค้ารู้สึกถึงความไม่มืออาชีพในการจัดการในโครงการนะคะ ก็อยากจะฝากไว้ในเรื่องของรถกอล์ฟนะ ทั้งในเรื่องของการใช้งานให้แบ่งเป็นสัดส่วนนะ ฝ่ายไหนใช้ได้ฝ่ายไหนใช้ไม่ได้ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลรักษาด้วย ถ้ามีหลายคนใช้งานเรื่องการดูแลรักษาก็จะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าไม่มีคนรับผิดชอบโดยตรงนะคะ ก็จะทำให้อายุการใช้งานของรถกอล์ฟอะสั้นลง หรือไม่ก็แบตเสื่อมอ่ะแบตเสื่อมเป็นยังไง มีปัญหายังไง นึกออกไหมคะ เวลาที่พาลูกค้าเยี่ยมชมโครงการแล้วสตาร์ทไม่ติด แล้วลูกค้าจะต้องเดินเป็นระยะทางสมมติร้อย ร้อยเมตรอย่างเงี้ยค่ะ เหนื่อยนะคะ ตรงนี้บ่งบอกถึงความไม่มืออาชีพอย่างมากเลยนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนำกลับไปปรับใช้นะคะ แล้วก็แจ้งประกาศให้ชัดเจนภายในบริษัทว่าฝ่ายไหนใช้ได้ฝ่ายไหนใช้ไม่ได้ค่ะ